สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาคุยเรื่องของ คำมั่นสัญญาต่อลูกค้าของ Nissan นะครับหรือว่า Nissan Customer Promise นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแคมเปญเกี่ยวกับเรื่องบริการหลังการขายนะครับซึ่งทาง Nissan เนี่ยมีการออกแคมเปญตรงนี้มานะครับ เพื่อลูกค้าที่กำลังจะ ซื้อรถของเรานะครับได้รับรู้ตรงนี้ก็จะสามารถสบายใจได้เลยนะครับหรือว่าอุ่นใจได้เลยในการใช้รถนะครับซึ่งเรามีบริการหลังการขายที่ สี่ข้อที่แบบดีๆมากๆเลยนะครับก็เดี๋ยวลองฟังกันดูนะครับ ในส่วนแรกนะครับก็จะเป็นในส่วนของ การประเมินค่าใช้จ่ายนะครับก่อนที่จะ ทำการเช็คระยะหรือว่ามีการซ่อมนะครับ ถ้าลูกค้าได้ซื้อรถของเราไปแล้วนำรถมาเข้าศูนย์บริการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเช็คระยะหรือว่าการซ่อมนะครับก็เราก็จะมีการประเมินค่าใช้จ่ายให้ลูกค้าทราบก่อนนะครับมีรายการให้ลูกค้าดูนะครับ ว่าจะต้องดำเนินการเรื่องอะไรบ้างนะครับค่าใช้จ่ายประมาณเท่าไหร่ แล้วก็จะมีการขออนุมัติจากทางลูกค้านะครับเพื่อที่จะทำการซ่อมจะไม่มีการทำโดยพลการนะครับ ต่อมานะครับลำดับที่สองนะครับก็จะเป็นเรื่องของ การรับประกันงานซ่อมนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับ การรับประกันงานซ่อมเนี่ย โดยทั่วไปนะครับถ้าเกิดว่าไม่ใช่ศูนย์บริการนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของตามตกลงนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าซื้อรถไปแล้วนำรถ มาใช้บริการกับทางนิสสันนะครับเรามีการรับประกันงานซ่อมนะครับแล้วก็อะไหล่นะครับ ให้ยาวนานถึงหนึ่งปีหรือ สองหมื่น กิโลเลยนะครับ ตรงนี้ก็ ถือว่าเป็นระยะเวลาที่ ถ้าอะไหล่ตัวนั้นเนี่ย เรียบร้อยดีเป็นอะไหล่ที่สมบูรณ์นะครับยังไง มาตรฐานการใช้งานเนี่ยเกินหนึ่งปีหรือ สองหมื่น กิโลแน่นอนนะครับ ถือว่าเป็นการบริการที่ ให้ลูกค้าอุ่นใจนะครับในส่วนตรงนี้นะครับ ในส่วนหัวข้อที่สามนะครับก็ ถ้าในกรณีที่ รถใหม่นะครับรถใหม่ของเรานี่จะมีการรับประกันคุณภาพนะครับ สามปีหรือ หนึ่งแสน กิโลนะครับ ในกรณีที่ ลูกค้านะครับ ใช้รถใหม่ไปแล้วนะครับเกิดมีการซ่อมที่ต้องใช้ระยะเวลา ยาวนานมากกว่าหนึ่งวันนะครับตรงนี้เนี่ยทางศูนย์บริการนิสสันทั่วประเทศเลยนะครับ รวมถึง บิท พี เค ด้วยนะครับ เราก็จะมีรถสำรองใช้นะครับให้ลูกค้า ได้มีรถใช้ต่อนะครับระหว่างที่รอการซ่อมนะครับ รถจอดอยู่ที่ศูนย์บริการเราเราดูแลให้นะครับแล้วเราก็จะรีบดำเนินการ ซ่อมรถของท่านให้เสร็จอย่างเร็วที่สุดนะครับ ระหว่างนี้ท่านก็ยังมีรถสำรองใช้ซึ่งทางศูนย์เราจัดการให้ นะครับ ก็ถือว่าให้ลูกค้าได้รับความสะดวกสบายนะครับ ก็อันนี้จะเป็นข้อที่สามนะครับส่วนในข้อที่สี่นะครับในข้อที่สี่ก็จะเป็นเรื่องของ บริการช่วยเหลือฉุกเฉินยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับซึ่งบริการช่วยเหลือฉุกเฉินยี่สิบสี่ชั่วโมงตรงนี้เนี่ยก็จะเป็น ให้สำหรับลูกค้าที่เป็นรถใหม่เช่นเดียวกันนะครับ ในช่วง สาม ปีหรือ หนึ่งแสน กิโลนะครับ หากลูกค้าระหว่างที่ใช้รถอยู่นะครับ เกิด ยางแตกนะครับ ลืมกุญแจไว้ในรถนะครับ หรือว่า ขับแล้วลืมเติมน้ำมัน น้ำมันหมดนะครับ หรือว่าจอดรถไว้แล้วรถสตาร์ทไม่ติดนะครับ ตรงนี้เราก็จะมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ซึ่ง ลูกค้าก็สามารถใช้บริการนี้ได้ทั้งการโทรนะครับ หรือว่าวันที่ลูกค้ามารับรถใหม่นะครับ เราก็จะให้ลูกค้าดาวน์โหลดแอป Nissan Innovation นะครับ ลูกค้าก็สามารถเข้าใช้บริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยการ โทรผ่านทางแอปตรงนั้นได้เลยนะครับ แล้วก็ทีมงานช่วยเหลือก็จะ ดูพิกัดจากในแอปของลูกค้านะครับ ก็คือเขาจะมีการส่งพิกัดกัน แล้วก็สามารถไปช่วยเหลือได้รวดเร็ว แล้วก็ตรงจุดนะครับ ตรงสถานที่ที่ลูกค้าเกิดปัญหาอยู่นะครับ ซึ่งนี้ก็จะ เป็นถือว่าเป็นบริการที่ดีมากๆนะครับ แล้วก็สื่อสารเพิ่มเติมนะครับสำหรับลูกค้าที่ รถหมดการรับประกันคุณภาพไปแล้วนะครับ หากท่าน นำรถมาใช้บริการที่ศูนย์บริการนิสสันนะครับ ใกล้บ้านของท่านนะครับ ศูนย์ไหนก็ได้นะครับ ถ้าลูกค้าเข้ามาเช็คระยะนะครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องที่ศูนย์นะครับ หลังจากที่ท่านใช้บริการเสร็จนะครับ ภายในระยะเวลา หก เดือน ลูกค้าก็จะได้รับความคุ้มครองเรื่องของ บริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงตรงนี้เช่นเดียวกัน นะครับ ซึ่งผมมองว่า แคมเปญตัวนี้ดีมากๆนะครับ ก็น่าจะช่วยให้ลูกค้าที่ ยังอยู่ในการรับประกันอยู่ หรือว่าหมดการรับประกันไปแล้วนะครับ ถ้ายังไงเห็นแคมเปญตัวนี้นะครับ ก็อยากให้ท่านเข้ามาใช้บริการที่ศูนย์บริการนิสสันให้ ให้ได้เลยนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยนะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับ